สวัสดีค่ะ พบกับเชอรี่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้วันที่ 26 สิงหาคม ปี 2022 นะคะ ข่าววันนี้ก็มี 2 เรื่องนะคะ เรื่องแรกก็จะเป็นรายงานการประชุมของเฟดนะคะ กับข่าวของรัฐสภาค่ะ ข่าวรัฐสภาก็จะมีบริษัทเทคโนโลยีของจีนนะคะ ผ่านข้อตกลงกับสหรัฐ เรื่องของการตรวจสอบบัญชีของบริษัทจีนที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ค่ะ และอีกอันหนึ่งก็คือร่างกฎหมายเพื่อปกป้องการซื้อที่ดินของจีนในสหรัฐนะคะ หลังจากการกล่าวสุนทรพจน์ในงานประชุมสัมมนาเศรษฐกิจประจำปีของเฟดที่แจ็คสันโฮลรัฐไวโอมิงนะคะ เจอโรม พาวเวล ประธานเฟดกล่าวแถลงการบอกว่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยต่อไปเดือนข้างหน้าค่ะ ก็ทำให้วันนี้ตลาดหุ้นดิ่งลงนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มของเทคโนโลยีการสื่อสาร ส่วนเรื่องของค่าเงินดอลลาร์ก็มีเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะคะ จากที่เชอรี่เล่าข่าวไปตอนเช้าก็อยู่ที่ 108.48 จุด ตอนนี้ก็อยู่ที่ 108.84 นะคะ เงินยูโรก็ยังอยู่ระดับต่ำกว่า 0.9975 ดอลลาร์ต่อยูโรค่ะ ส่วนทองคำก็ซื้อขายอยู่ที่ 1,749.8 นะคะ ลดลงมานิดหน่อย แล้วก็เงินบาทไทยแลกได้อยู่ที่ 36.19 บาทต่อดอลลาร์ค่ะ คราวนี้มาดูที่คำแถลงการของเฟดนะคะ ก่อนหน้านี้เฟดเขาขึ้นดอกเบี้ยอัตรา 0.75% ในการประชุมบอร์ดติดต่อมา 2 ครั้ง แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยอัตราดอกเบี้ยที่เฟดจะพิจารณาขึ้นปลายเดือนกันยายนนะคะ เฟดเขาได้บอกว่าอาจจะขึ้น 0.75 อีกหรือไม่ขึ้นอยู่กับตัวเลขอัตราเงินเฟ้อและการจ้างงานค่ะ ซึ่งตัวเลขเงินเฟ้อเมื่อเดือนที่ผ่านมาเดือนกรกฎาคมนะคะ ตัวเลขได้ลดลงไปบ้าง เจอโรม พาวเวลบอกว่าอันนี้เป็นข่าวดีนะคะ แต่ว่าข้อมูลนี้ที่ลดลงเนี่ยยังคงเป็นระยะเวลาที่สั้นอยู่นะคะ เพราะว่ามีเพียงแค่เดือนเดียว มันยังไม่เพียงพอที่ทำให้คณะกรรมการเฟดเชื่อมั่นว่าเงินเฟ้อเนี่ยได้ปรับตัวลงแล้วค่ะ และเฟดก็จะไม่ตัดทางเลือกนะคะในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งใหญ่มากกว่าปกติในเดือนกันยายนค่ะ การคุมเข้มนโยบายของการเงินต่อไปนะคะ อาจจะส่งผลกระทบต่อการขยายตัวทางเศรษฐกิจ และก็ตลาดแรงงานของสหรัฐ ซึ่งในอดีตนะคะเฟดเคยมีบทเรียนมาแล้วนะคะในปี 1970 ที่ราคาข้าวของแพงขึ้น ผลจากการที่เฟดเขาขึ้นดอกเบี้ยไม่ต่อเนื่องครั้งนั้นนะคะ จึงเป็นบทเรียนว่าวันนี้เนี่ยเฟดจะต้องดำเนินต่อไป เพื่อให้ประสบผลสำเร็จค่ะ โดยภาคครัวเรือนแล้วก็ภาคธุรกิจนะคะ อาจได้รับผลกระทบจากการที่เฟดยังคงปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย แต่ว่าความล้มเหลวในการรักษาเสถียรภาพของราคา จะทำให้เกิดผลกระทบมากกว่า ก็เป็นสรุปคำกล่าวของเจอโรม พาวเวลนะคะในการประชุมประจำปีของเฟดที่เมืองแจ็คสันโฮลในวันนี้ค่ะ ส่วนการประชุมครั้งต่อไปก็คือวันที่ 20 และก็ 21 กันยายนนะคะ แล้วก็มีรายงานดัชนีราคาผู้บริโภค CPI ของเดือนสิงหาคม ครบกำหนดวันที่ 13 กันยายน แล้วก็การจ้างงานรายเดือนนะคะ อีกทีวันที่ 2 กันยายนค่ะ คราวนี้มาดูที่ข่าวบริษัทเทคโนโลยีของจีนนะคะในสหรัฐก็คือวันนี้วันศุกร์ที่ 26 สิงหาคม คณะกรรมการกำกับดูแลการบัญชีของบริษัทมหาชน เขาได้ลงนามนะคะกับข้อตกลงกับคณะกรรมการกำกับดูแลหลักทรัพย์ของจีนนะคะ แล้วก็กระทรวงการคลังแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ ในข้อตกลงนี้อนุญาตให้หน่วยงานกำกับดูแลกฎระเบียบของสหรัฐ เดินทางไปยังฮ่องกงเพื่อตรวจสอบบันทึกข้อมูลการตรวจสอบบัญชีของบริษัทจีนนะคะ ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์สหรัฐ โดยไม่มีการแก้ไขใดๆนะคะ ซึ่งการตรวจสอบจะเริ่มภายในกลางเดือนกันยายนค่ะ แล้วก็จริงๆนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยในข้อตกลงนี้เขาก็มีการเรียกร้องมีการขัดแย้งกันมานานแล้วนะคะ ซึ่งคณะกรรมการกำกับดูแลบัญชีของบริษัทมหาชนเนี่ยเขาไม่สามารถตรวจสอบบริษัทในจีนแล้วก็ฮ่องกงนะคะ ที่จดทะเบียนทั้งในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กรวมถึงตลาดหลักทรัพย์ของ NASDAQ นะคะได้ โดยจีนเนี่ยเขาก็อ้างถึงว่าเขามีความกังวลด้านความมั่นคงของชาตินะคะ แล้วก็จนปี 2000 นะคะ ในสหรัฐเนี่ยก็ได้ผ่านร่างกฎหมายที่ใช้เป็นกฎหมายแล้วนะคะสำหรับบริษัทต่างชาติ ที่จดทะเบียนซื้อขายในตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมีสิทธิ์ถูกถอดออกจากตลาดได้ทันทีค่ะ ในกฎหมายนี้นะคะ บริษัทต่างชาติที่เข้ามาจดทะเบียนซื้อขายในตลาดหุ้นสหรัฐ จะต้องเปิดเผยผู้ถือหุ้นที่แท้จริงว่าเป็นใคร หรือว่าบริษัทที่เข้าจดทะเบียนถือหุ้นโดยรัฐบาลต่างชาตินะคะ ขณะเดียวกันเนี่ยในงบการเงินบริษัทก็จะต้องผ่านการตรวจสอบตามมาตรฐานด้านการตรวจสอบบัญชีของ Public Accounting Oversight Board ค่ะ แล้วก็ต้องเป็นเวลา 3 ปีติดต่อกันนะคะ เรื่องนี้นะคะ สมาชิกวุฒิสภาจากเดโมแครตนะคะคริสแวนฮาแรนแล้วก็สมาชิกวุฒิสภาจากรีพับลิกันจอห์นคอนเนดีนะคะ เขาได้กล่าวในการแถลงการว่าเขารู้สึกชื่นชมในการบรรลุข้อตกลงของทั้งสองฝ่ายที่ผ่านไปในวันนี้ แล้วก็เพื่อเป็นการทำให้แน่ใจว่าทุกบริษัทที่ดำเนินการในตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามมาตรฐานตรวจสอบแบบเดียวเหมือนกันหมดค่ะ ส่วนทางด้านของประธานสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์นะคะ หรือว่า SEC เขาบอกว่าจะมีบริษัทจีนราวๆ 200 แห่งนะคะ อาจจะถูกแบน ซึ่งรวมถึง Alibaba Group JD.com Inc. แล้วก็ Nio Inc. นะคะ อยู่ในกลุ่มที่มีความเสี่ยง แต่โดยสรุปวันนี้นะคะ หลังจากผ่านข้อตกลงไปแล้วเนี่ย ก็จะเป็นการช่วยให้บริษัทจีนหลายร้อยแห่งนะคะ มีโอกาสเข้าถึงตลาดทุนได้ แล้วก็มีประโยชน์ต่อนักลงทุนของบริษัทของสองประเทศค่ะ ส่วนคณะกรรมการกำกับดูแลการบัญชีของบริษัทมหาชนนะคะ ซึ่งเขาทำหน้าที่ดูแลการตรวจสอบของบริษัทที่จดทะเบียนในสหรัฐ เขากล่าวว่ามันเป็นข้อตกลงที่มีรายละเอียดและชัดเจนที่สุดที่หน่วยงานกำกับดูแลเคยทำกับจีนมานะคะ ส่วนทางจีนเนี่ยสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ของจีนนะคะ กล่าวว่าข้อตกลงนี้เป็นขั้นตอนสำคัญในการแก้ไขปัญหาการตรวจสอบค่ะ อย่างไรก็แล้วแต่นะคะ หุ้นเทคโนโลยีของจีนก็พุ่งขึ้นหลังจากข้อตกลงดังกล่าวผ่านไปนะคะ อย่างหุ้นของอาลีบาบาเพิ่มขึ้น 3.6% หุ้นของ Pinduoduo นะคะก็เพิ่มขึ้น 6% แล้วก็ของ Baidu Inc. ก็เพิ่มขึ้น 3.3% ค่ะ คราวนี้มาดูเรื่องที่จีนเขาซื้อที่ดินในสหรัฐนะคะ คลิปข่าวเก่าที่เชอรี่เล่าไปก็ไม่ได้ให้รายละเอียดในร่างกฎหมายมากนักนะคะ ในคลิปนี้เชอรี่ก็จะอธิบายเรื่องของร่างกฎหมายนะคะ ในฉบับแก้ไขเพิ่มเติมค่ะ ก็คือตอนนี้นะคะที่รัฐสภาเนี่ยเขามีการผลักดันในร่างกฎหมายฉบับแก้ไขเพิ่มนะคะ เพื่อป้องกันความปลอดภัยจากการซื้อที่ดินของชาวต่างชาติในสหรัฐมากขึ้น ข้อมูลคร่าวๆนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือมีรายงานระบุว่าตั้งแต่ปี 2010 เนี่ยบริษัทของจีนซื้อที่ดินในอเมริกาเพิ่มมากขึ้นนะคะ จาก 14,000 เอเคอร์นะคะ ตอนนี้เพิ่มขึ้น 350,000 เอเคอร์ค่ะ แล้วก็ที่ดินเหล่านี้มักจะมีพื้นที่เกษตรกรรมรวมถึงอยู่ใกล้กับฐานทัพทหารสำคัญของสหรัฐนะคะ ซึ่งสร้างความเสี่ยงต่อความมั่นคงด้านอาหาร โครงสร้างพื้นฐานของประเทศ รวมถึงความกังวลในด้านความมั่นคงแห่งชาติด้วยค่ะ อีกทั้งนะคะในจีนเขาก็มีกฎหมายนะคะ มาตรา 7 ของจีน เขาระบุว่าองค์กรหรือว่าพลเมืองใดๆเนี่ยจะต้องสนับสนุนช่วยเหลือและร่วมมือกับหน่วยข่าวกรองของจีนนะคะ ตามกฎหมาย และจะต้องรักษาความลับข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวกับหน่วยข่าวกรองของจีนด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะวุฒิสมาชิกหลายคนในรัฐสภาเนี่ยเขาก็ทำงานร่วมกันนะคะ ทั้งสองพรรคทั้งเดโมแครตกับริพับลิกัน แต่ว่าแกนนำเนี่ยจะมาจากฝั่งของริพับลิกันนะคะ อย่างเช่นวุฒิสมาชิกเซนต์ทอมมี่ทูเบอร์วิลนะคะ ของรัฐ阿拉สกาค่ะ แล้วก็ทอมคัตตันนะคะจากอาร์คันซอสองคนก็กำลังพยายามออกร่างกฎหมายให้รัดกุมมากขึ้นนะคะ เพื่อห้ามไม่ให้จีนถือครองที่ดินในสหรัฐ รวมถึงมีบทลงโทษนะคะสำหรับการละเมิดข้อกำหนดในการรายงานการถือครองที่ดินค่ะ ในร่างกฎหมายใหม่นะคะ จะมีเนื้อหาแก้ไขเพิ่มเติมนะคะ ต่อกับกฎหมายเดิมที่ใช้ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่1นะคะ ในกฎหมายจารกรรมปี 1917 ค่ะ แล้วก็ในนี้รายละเอียดก็จะประมาณว่าบุคคลใดก็ตามนะคะ ที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือว่ามีการพยายามที่จะเป็นบ่อนทำลายกองกำลังติดอาวุธของสหรัฐในระหว่างสงคราม หรือเพื่อทางใดทางหนึ่งนะคะ เพื่อช่วยเหลือในการทำสงครามของศัตรูนะคะ รวมทั้งผู้ที่สมคบคิดสอดแนม ซ่อนปกปิดข้อมูลต่างๆทั้งหมดนะคะ หรือว่าเป็นการเปิดเผยข้อมูลเอกสารลับเนี่ย ก็คือจะมีบทลงโทษนะคะ ที่เป็นไปได้ตั้งแต่ค่าปรับยึดทรัพย์จำคุกแล้วก็ประหารชีวิตค่ะ คือในอดีตเขาก็ใช้กับทหารสงครามนะคะ ส่วนณปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมที่ต้องการให้มีคำสั่งสามารถให้หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายของรัฐบาลกลางทำการสอบสวนบริษัทและบุคคลนะคะ รวมถึงยึดทรัพย์สินของพวกเขาได้หากละเมิดกฎหมายจารกรรมค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่ามีการช่วยเหลือรัฐบาลต่างประเทศโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ คือส่วนใหญ่เนี่ยวุฒิสมาชิกของฝั่งรีพับลิกันอย่างทอมคอตตันเขาก็กล่าวถึงว่าจีนน่ะเป็นประเทศคอมมิวนิสต์แล้วก็มันต่างจากอเมริกานะคะ อย่างเช่นหากพลเมืองชาวอเมริกันต้องการจะซื้อฟาร์มในแคนาดา หรือว่าซื้อคอนโดเนี่ยทุกคนก็สามารถทำได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องขออนุญาตจากรัฐบาลของสหรัฐค่ะ แต่ว่าในจีนนะคะ ถ้าหากว่าเอาเงินออกนอกประเทศนะคะ อย่างมาซื้อฟาร์มเนี่ยก็ต้องขออนุญาตจากพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะคะ โดยผ่านการประมูลเสนอราคาก่อนถึงจะถูกเลือกนะคะ และนั่นก็เป็นเหตุผลที่เราควรจะมีกฎหมายเพื่อหยุดการครอบครองที่ดินจากจีนในสหรัฐค่ะ ส่วนวุฒิสมาชิกสหรัฐไมค์ราวนะคะ กับวุฒิสมาชิกจอห์นทูนนะคะเขาก็สนับสนุนร่างกฎหมายส่งเสริมการป้องกันและรักษาความปลอดภัยทางการเกษตร โดยสิ่งที่แก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยก็คือเขาต้องการให้ขึ้นบัญชีดำจีน รัสเซีย อิหร่าน และก็เกาหลีเหนือนะคะ จากการลงทุนซื้อที่ดิน หรือว่าธุรกิจที่มีความเสี่ยงต่อการเกษตรของสหรัฐค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อส่งเสริมการป้องกันทางการเกษตรและก็ความมั่นคงนะคะ ที่ยังรวมถึงสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนจากต่างประเทศ การจัดหาพื้นที่ทางการเกษตร ตลอดจนกำหนดให้รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรนะคะ รายงานความเสี่ยงของการเทคโอเวอร์จากต่างประเทศ แล้วก็การลงทุนในบริษัทเกษตรกรรมค่ะ โดยสรุปนะคะ ร่างกฎหมายนี้ก็ถูกส่งต่อไปยังคณะกรรมการเฉพาะเพื่อพิจารณาแล้วนะคะ แล้วก็จะทราบความคืบหน้าอีกทีหลังจากที่สภาคองเกรสเขากลับจากวันหยุดเดือนสิงหาคมค่ะ โอเคค่ะ ก็สรุปจบไปกับข่าวที่2ของวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ความคิดเห็นจากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆ เจอกันอีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ